อุ้ยน่ารักทุกคน เดี๋ยวไปดูข้างในนะคะ ข้างในนะคะก็จะเป็นที่นอนแล้วก็ที่เก็บของอยู่ตรงนี้นะคะ สวัสดีค่ะ Good morning ค่ะ ตอนนี้นะคะ เราอยู่ที่งาน Caravan and Motorhome Club นะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในกันเลย ตอนนี้มาแต่เช้าหน่อยนะคะ โอเคทุกคนไม่ใช่ Motorhome and Caravan Club นะคะ Motorhome and Caravan Show นะคะ เดี๋ยวเราก็จะเข้าไปข้างในงานเลยในงานก็ 2 คนเราจ่ายไป 5 ปอนด์นะคะ เดี๋ยวไปเอาตั๋วกัน ทุกคนคะด้านข้างนี้ก็แคมปิ้งนะคะ เราพยายามจะจองมาแคมปิ้งแล้วนะคะ ตรงนี้แต่ว่ามันเต็มนะคะ เพราะว่าคืนนี้เขาจะมีพวกโชว์พวกคอนเสิร์ตอะไรด้วยนะคะ ก็เสียดายนะคะ เต็มเร็วมากๆเลยตรงนี้ ทุกคนคะนี่คือบรรยากาศข้างในนะคะ ก็จะมีร้านอาหารด้วย ร้านอาหารต่างๆนะคะ เยอะแยะเลยได้กลิ่นหอมมาเลยค่ะ เดี๋ยวฝั่งทางงานนะคะ จะเข้าไปอีกฝั่งหนึ่งทางนู้นนะคะ แบบว่า
Morning.
Morning. Okay, thank you.
When you want to put them on, peel the end off there.
Okay.
Yeah.
And twist it round.
We used to do it for you, but we're not allowed to touch you now.
Okay, thank you.
Thank you very much, love.
Okay. โอเคค่ะ ทุกคนก็ได้ wristband มาด้วยนะคะ ต้องใส่ที่มือ แล้วก็ใส่ไปที่มือ เขาจะได้รู้นะคะว่าเราซื้อตั๋วเข้ามาแล้ว โอเค done โอเคสิ่งที่เขาแจกนะคะ ก็มีทิชชู่ แอลกอฮอล์เจล ผ้าเช็ดมือต่างๆนะคะ ก็จะมี motorhome นะคะ แล้วก็ caravan นะคะ แล้วก็ campervan ด้วย ไม่แน่ใจว่าจะให้ถ่ายข้างในได้หรือเปล่านะคะ เดี๋ยวตุ้ยจะพาไปดูนะคะ campervan เดี๋ยวไปดูข้างในนะคะ ราคา 37,999 โอเค ข้างในก็มีตู้เย็นนะคะอ๋อ sorry
Shut up.
โอเค นี่คือบรรยากาศข้างในนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ตัว campervan คันนี้นะคะ Hello, you're right. <laughs> Good, thank you.
How you getting on with the Ford?
Yeah, not too bad, thank you. Struggling on the first time that we used with the roof, everything.
Yeah, good.
It's all still a learning curve, isn't it?
<laughs> But learn. Yeah.
Yeah.
What do you prefer now?
Hello.
You've had the big one, you've had a small one.
Well, I just, you know, I don't know.
You're not happy, are you now?
I know
<laughs>
I love the flexibility.
อ่า Thank you. นี่คันนี้เราสนใจมากเลยนะคะ ค่ะก็มีแค่ที่นอนนะคะ ก็เราสนใจนะคะ เดี๋ยวจะให้เบอร์โทรติดต่อเข้าไปนะคะ อาจจะได้เปลี่ยนคันใหม่นะคะ นี่ Donut, big donut.
5 down at £4.
Okay. อ๋อสวัสดีค่ะ <laughs> ไม่ได้มองไม่เขาแต่มองรูปโดนัทอยู่
เห็นแล้วถ่ายหรือเปล่าวะถ่ายหรือเปล่าวะไม่กล้าทัก
<laughs> ค่ะ
เออแถวนี้เหรอหรือมาเที่ยว
มาดู
caravan
caravan ค่ะ
อ๋อมาแคมป์ตรงนี้ไหมหรือว่ามาเที่ยวเฉย
มา จองไม่ทันเขาเต็มก่อนค่ะ
ใช่ไหมเออเมื่อวานแบบยังไม่เต็มนะวันมาวันแรกยังไม่เต็มโอ้โหมันคือเยอะเยอะเยอะเริ่มเยอะเริ่มเยอะ
<laughs> เหรอคะ ขายกี่วันคะตรงนี้
3 วันศุกร์เสาร์อาทิตย์
3 ศุกร์เสาร์อาทิตย์อ๋อค่ะ
เออ เออ happy to see Thai
<laughs> ค่ะ
Thai unit down there Thai food มี อยู่ Thai food เออ
Thai food อ๋อตรงนี้เหรอคะมีขายค่ะ
ออกไปข้างนอกมันจะมีรถขายอาหารไทยเมื่อวานสั่งผัดกะเพราอร่อยอยู่ไหมเขาผัดให้สดๆเออ
อ๋อ เหรอคะ
โอเคอยู่
ค่ะ ขอบคุณค่ะเดี๋ยวเจอกันนะคะสวัสดีค่ะ
No, it's cool. Turn up aircon.
เขา
Aircon.
อ๋อแอร์ค่ะ Oh, smell nice. Them thing to make the smell not like this.
Yeah. Mm.
Okay. Socket for the everything.
Thank you, Mura.
How much is it?
Freezer or fridge. That's a freezer, that is.
The freezer.
Yeah. That was
Yeah,
Freezer.
do you want to have a look? They're fridge and freezer, so you can.
fridge. Oh, fridge and freezer.
Yeah, so I've got them all on different temperatures.
Okay.
That one's 3. Is that one 8 or 0?
Yeah.
I can't see 8, and that was not 8 minus 18.
8, that one is, yeah.
So,
Yeah, to be honest, it would be a smallish one if we had one.
but they're freezers.
Oh yeah,
Yeah.
that is great. How much for this?
So you've got options. So these retail at 400,
Yeah.
Yeah.
and we've got a show offer on where you get 10% off, so they become 360,
3, 6, yeah.
Mm.
and you get a 2-year warranty.
Yeah, okay.
Yeah.
They run on 12 volt and mains.
Yeah.
Is that the kettle? Or the making coffee?
Percolator, so it's coffee, yeah.
Coffee. Oh, making coffee.
Oh, you got the little
You can share.
pods there, look.
Oh, go put. Want to go look.
Mm.
Got that swing. มีเปลขายด้วยทุกคน Go put. Which one we wash first?
You can look at any of them.
That is look cute.
โอ้ยทุกคนน่ารักมากๆเลย ไปดูข้างในนะคะ ข้างในก็จะเป็นที่นอนแล้วก็ มีทีวีนะคะ มี cupboard มีเครื่องเสียงด้วย น่ารักมาก
I think your cooking stuff's under there.
Alright. Okay. So kitchen on that side.
Yeah. It's obviously that's because you got your towing each that side. So,
Yeah.
I mean, that's all right unless it rains. You probably do with an awning across it there, can't you?
You have it.
Oh, you got one, that one, yeah, yeah.
Ah, right.
Got you, yeah. What price would that top?
This one starts from 20,000, that one starts from 18,000.
Oh, okay.
All of them are custom made. You buy just what you need, nothing more.
Yeah. Yeah, so, yeah.
For X line, we got any color. Cover is line X. It's unscratchable in the nature, very easy to wash, just jet washing, nothing more.
Yeah. Got you.
โอเคทุกคนค่ะ เดี๋ยวขึ้นไปดูข้างบนนะคะ นี่ที่นอนข้างบนนะคะ ทุกคน เสียวๆหน่อยนะคะ โอเค เดี๋ยวมาดูคันนี้นะคะ คันนี้ก็มีอ่างล้างจานด้วยที่ทำกับข้าวนะคะ อันนี้เป็นอะไรเอ่ย ที่ใส่ตู้เย็น แล้วก็เป็นพวก cupboard ต่างๆนะคะ ไว้ใส่ช้อนก็ได้ It's a coffee shop. Look very cute. <laughs>
Yeah.
คันนี้ก็น่าสนใจ คันนี้ด้านนอกก็จะเป็นอย่างนี้นะคะทุกคน ตรงนี้ก็เป็นโซฟาแล้วก็เป็นที่นอนด้วย แล้วก็มีตู้เสื้อผ้านะคะ แล้วก็ cooker เดี๋ยวตุ้ยจะพาไปดูรถคันนี้นะคะ 56,999 ปอนด์ สวยมากเลย เป็นโมเดลสำหรับปี 2022 นะคะ เดี๋ยวไปดูข้างในกันเนาะ You want to hold coffee for me, please? I look inside.
Yeah.
เดี๋ยวนะคะ
What your face?
Wipe the feet. โอเค เช็ดขาก่อน <laughs> ไปเข้าไปดูข้างในกันนะคะ นี่ด้านคนขับนะคะ เก้าอี้ก็จะหันมาได้ พื้นที่กว้างมากๆเลย ตรงนี้ก็เป็นห้องนั่งเล่นนะคะ ตรงนี้รู้สึกว่าจะเป็นโต๊ะอาหารหรือเปล่า ฝั่งทางนี้ก็จะมีที่ทำกับข้าวนะคะ มีห้องนอนด้วย อันนี้เป็นตู้เสื้อผ้าข้างที่นอนนะคะ น้ำนะคะ ก๊อกน้ำร้อน ก๊อกน้ำเย็นด้วยคันนี้ อันนี้มีกระจกให้ด้วย ด้านข้างที่นอนนะคะ น่าจะเป็นห้องน้ำอ๋อห้องอาบน้ำด้วย ห้องอาบน้ำนะคะ ห้องน้ำห้องอาบน้ำ กระจกนั้นก็จะเป็น เดี๋ยวมาดูนะคะ เป็นที่เก็บของด้วย สวยมากเลยคันนี้ นี่ให้ดูมุมรวมๆนะคะ สวยมากเลยคันนี้ มีทุกอย่างเลยค่ะ คันนี้ campervan คันนี้นะคะ 5,999 ปอนด์
Now look inside that.
ไปดูข้างในนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นโต๊ะกินข้าว แล้วก็ข้างในก็มีตู้เสื้อผ้านะคะ มุมนี้นะคะ มุมนี้ก็จะมีเป็นห้องครัวนะคะ ส่วนด้านหลังก็จะเป็นที่นอน ตรงนี้ด้านล่างนี่ก็เก็บ ด้านล่างนี่ก็วางของได้นะคะ เป็นที่เก็บของ โดยรวมนะคะ sofa bed โซฟานี่ก็เปลี่ยนเป็นที่นอนได้ Another camper van VW
That's cheap.
33,750 ปอนด์ ไปดูข้างในจ้ะ
112,000, that's why it's cheap.
ว้าว นี่คือข้างในนะคะ ก็มีที่นั่งนะคะ แล้วก็ ที่ทำกับข้าว ก็ the ladder บันไดขึ้นไปทำอะไรก็ไม่รู้ <laughs> มาดูคันนี้นะคะ ก็จะเป็นโซฟานะคะ อันนี้เก้าอี้ก็หันมาได้ แล้วก็มีห้องครัวอยู่ตรงนี้นะจ๊ะอ้าว toilet <laughs> toilet here ห้องน้ำอยู่ตรงนี้ <laughs> Not bad ตรงนี้ก็เป็นตู้เย็นนะคะ แล้วก็ตู้เก็บของนะคะ ไอเดียดีมาก ๆ เลยทุกคน ปวดฉี่ไม่ต้องไปแย่งเข้าห้องน้ำกับใครนะคะ มีห้องน้ำส่วนตัวพร้อม นี่ทุกคนดูตรงนู้นนะคะ คันใหญ่เลย RV คันใหญ่เลยนะคะ แล้วก็ ลากอะไรไม่รู้เนี่ย ลาก caravan มาด้วย What's that?
Hmm.
Is that drink?
Yeah, it's a
Ah,
bar.
good idea.
People are here all weekend, aren't they?
No, for sales.
Oh, for sale, 4,500.
5,500 ปอนด์ It's nice.
Good, isn't it?
นี่เราสนใจคันนี้นะคะ คันเล็กๆนะคะ 29,999 ปอนด์ เป็นของ Volkswagen ค่ะทุกคน ก็จะประมาณนี้นะคะ
We can buy the seven seater, so we lock the back, a couple of small kids and a couple of adults, and you've got a car that you can camp in.
Yankee ดูคันนี้นะจ๊ะ That look nice ไปแต่เป็นที่นอนนะคะ แล้วก็มีที่ทำกับข้าวนะคะ มีตู้เสื้อผ้าอยู่ฝั่งนี้ I like that one. ชอบคันนี้ น่ารักมากเลย อุ้ยน่ารักทุกคน เดี๋ยวไปดูข้างในนะคะ นี่ ข้างในนะคะก็จะเป็นที่นอนแล้วก็ที่เก็บของอยู่ตรงนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นด้านหลัง ด้านหลังก็จะมีโซนทำกับข้าวต่างๆนะคะ ที่เก็บของด้วย อันนี้ก็ที่รองจานเวลากันกระแทกเวลาเราขับรถนะคะ งานนี้ก็พาน้องหมามาเล่นได้ด้วยอุ้ยน่ารัก เสื่อปูกินข้าวของไทย Chilling mat medium 39ปอนด์99นะคะ แพงจังเลย เดี๋ยวกลับไปซื้อที่เมืองไทยดีกว่า เดี๋ยวเราจะซื้อตัวนี้ไปนะคะ ที่รองล้อรถนะคะ ทุกคนมาดูข้างในคันนี้นะคะ That nice นี่ก็มีโซนทำกับข้าวนะคะ แล้วก็ที่นอนแล้วก็เป็นโซฟา มีทีวีให้พร้อมนะคะ อันนี้ก็เป็นด้านใน แล้วด้านในนี้ อ๋อ อันนี้เป็นห้องน้ำนะคะ แล้วก็ที่อาบน้ำด้วย แล้วก็มีไมโครเวฟให้นะคะ คนส่วนฝั่งทางนี้นะคะ ก็จะเป็นแคมปิ้งนะคะ เสียดายจังเลยที่ตุ้ยจองมาไม่ได้นะคะ ว่ากลางคืนเขามีentertain ให้ด้วย ตรงนี้ก็เป็นโซนอาหารนะคะ ทุกคน อาหารฝรั่งนะคะ อาหารไทยก็มีนะคะ แวนสีเหลืองนะคะ เป็นอาหารไทย เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ
Flag stand, isn't it?
นี่อาหารไทยอยู่ตรงนี้ มีอะไรบ้าง มีทุกอย่างนะคะ ได้เวลากลับบ้านแล้ว ขอขอบคุณที่รับชมนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย